วันนี้ก็ จะมาแบ่งปัน ขอตั้งชื่อเรื่องเลยละกันนะครับว่าการเจ็บป่วย บางทีก็ช่วยบอกอะไร ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่อยากจะสื่อสารก็คืออยากจะบอกว่าเรื่องความเจ็บป่วยบางที ลักษณะของอาการเจ็บป่วยหรือคนอื่นตัวอย่างก็ช่วยบอกอะไรกับชีวิตเรา ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอามาขยายความเรื่องความเจ็บป่วยก่อนแน่นอน มันน่าจะอยู่ในบริบทของ เกิดแก่เจ็บตาย อยู่ในสี่เขาเรียกว่า สิ่ง จำเป็นที่เราควรทำความเข้าใจกับมัน เกิด แก่แล้วก็เจ็บ นี่แหละครับก่อนที่จะตายความเจ็บป่วยแต่บางทีเนี่ย มันก็ไม่ได้เรียงตามนี้ซะทีเดียวนะไอ้เกิดมันต้องเกิดแน่แต่บางทีมันไม่ได้แก่ก่อนนะมันกลายเป็นเจ็บแล้วตายเลย ช่วงความแก่หายไปก็มี ถ้าเราทำความเข้าใจให้ได้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีเวลาที่เหมือนกันหรือกำหนด หรือการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าใครจะต้องเป็นตอนไหนอย่างไร แล้วเป็นมากน้อยแค่ไหน นะครับมันไม่มีสูตรสำเร็จ บอกไว้ทุกเชื้อชาติทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าไอ้ความเจ็บป่วยมันอาจเกิดขึ้นกับเราหรือใครคนที่เรารักใกล้ชิดได้ตลอด แต่เราต้องทำความเข้าใจกับมันว่าเราจะทำยังไง ให้ เมนเทนร่างกายให้เกิดโอกาสการเจ็บน้อยเขาเรียกว่า ลดการสร้างโอกาสเจ็บป่วย ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราพึงทำ แต่ถ้าเราทำแล้วแล้วมันเกิดขึ้นในตัวอย่าง ที่เดี๋ยวจะพูดต่อไปมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ นี่คือเรื่องของความเจ็บป่วย และที่บอกว่าความเจ็บป่วยบางทีก็ช่วยบอกอะไรเราทำให้เราเข้าใจถึงหลายอย่าง ว่า เราสร้างอะไรมามากมายนะฮะ สะสมอะไรมาเยอะแต่เมื่อเราเจ็บป่วยเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ฉะนั้นแล้วความพอดีความเหมาะสม ความเข้าใจ กับช่วงเวลา ที่เรามี ก่อน อาการเจ็บป่วย เป็นสิ่งที่เราควรรู้และก็ทำปฏิบัตินะครับ มันบอกช่วยอะไรอันนี้ก็น่าจะไปอยู่ตรง แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้จริงๆเอาที่คลิกก็มีอยู่ 2-3 จุดนะฮะจุดแรกอาจจะเป็นไปทานอาหารพะโล้แล้วในร้านอาหารพะโล้เขียนว่าสุขภาพซื้อได้ซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวนะ ผม ไม่เห็นด้วยถ้าเอา wording แค่นั้นแต่ก็ทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาขายยา จีนยานู่นยานี่ซึ่งเขาก็เพียงจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราซื้อยาไปเราก็ไปเสริมสร้างสุขภาพให้ดีหรือป่วยให้หายได้ แต่ว่าถ้าสมมติเอาคำสั้นๆเลยว่าสุขภาพซื้อได้ ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยแต่กลับ ทำความเข้าใจและเห็นด้วยกับหลายคนที่บอกว่าสุขภาพซื้อไม่ได้ด้วยเงินต้องทำเองอะไรประมาณนี้นะ โอเคก็แล้วแต่มุมมองความคิดแต่เอาหลักการในการคิดและเอามาใช้ปฏิบัติกับตัวเองแล้วถ้ามีโอกาสก็บอกคนใกล้ชิด ให้ทำความเข้าใจมันน่าจะดีขึ้นว่าสุขภาพก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่พูดเกริ่นไปตอนแรกแล้วว่ามันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะเป็นอะไรบางทีต่อให้เราทำดีแล้วมันก็ อาจจะไม่เพียงพอที่จะไม่ทำให้มันเป็นได้ อันนี้คือจุดแรกจุดที่สอง ก็คือมีข่าวว่า สารวัตรท่านหนึ่งอายุ30กว่า สุขภาพดี ดีเหมือนเดิมเลยคือไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ใช้ชีวิตดีออกกำลังกายเยอะแต่ก็ปอดป่วยเป็น โรคมะเร็งในปอด ท่าน รู้และท่านก็มาแชร์บอกเราแล้วท่านก็เสียชีวิตในปีกว่า แล้วบังเอิญว่าท่านก็มีแรงบันดาลใจก็คือหมอกิจไทยที่ผมเคยพูดไปแล้ว เป็นคุณหมออายุ30กว่าเหมือนกันป่วยอยู่น่าจะได้ 2-3 ปี ก็เสียชีวิตเหมือนกันแล้วก็เอามาแบ่งแชร์ต่ออันนี้ทำให้เราสร้าง ความคิดและทำความเข้าใจว่าบางทีเขา กำลังมีอนาคตที่ดีทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือตำรวจอย่างที่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเจ็บป่วยทั้งนั้นที่เขาดูแลสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็อะไรอยู่ ดังนั้นเราถ้ามีโอกาสได้เติบโตขึ้นมาอย่างผมครึ่งศตวรรษหรือ5ทศวรรษกว่าๆแล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องเสียใจอะไรมากมายใช้ชีวิตมา เหมาะสมเพียงพอที่จะเรียนรู้อะไร ได้แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคุณตาคุณยายหรืออะไรที่มีอายุ70 80มันก็ยังเหลือเวลาอยู่จริงแต่เราอย่าไปคิดว่าเราจะเหลือเวลาอย่างนั้น แล้วก็สุดท้ายแรงบันดาลใจวันนี้ปูเรื่องแรงบันดาลใจเลยนะก็คือช่วงประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมา ผมและภรรยา ก็มีอาการเจ็บป่วยคือมีหวัดลงคอมีไข้บ้างเล็กๆไปกินยาบ้างเราก็ทำความเข้าใจว่าอันนี้แหละมันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ได้บอกล่วงหน้าต่อให้ผมวิ่งทุกวันต่อให้ผมเลือกทานอาหารที่ดีพยายามทำจิตใจให้แจ่มใส เชื้อไวรัสหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดแล้วเราอยู่กับมันยังไงทำความเข้าใจกับมันยังไงรักษากับมันยังไง และรู้ว่าชีวิตเราไม่ได้ยืนยาว มากอย่างที่เราคิดสุดท้ายก็อยากให้ทุกคน หนีหายจากความเจ็บป่วยสร้างพลังกายพลังใจให้ดีเราจะได้มีโอกาสถือว่ามีโอกาสในการเจ็บป่วยน้อยหน่อยก็แล้วกันแต่ถ้าความเจ็บป่วยมันมาแล้ว อีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือดาราที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ขอให้กำลังใจเขามากๆนะครับ อะไรที่ช่วยได้ในเรื่องของจิตใจอะไรที่ช่วยได้ในเรื่องของวิธีการต่างๆก็ขอให้มีสมาธิในการจัดการก็อวยพรให้หายโดยไว จะได้เป็น เขาเรียกว่าไอดอลของอีกคนอีกหลายคนนะครับแล้วก็ทุกคนที่เจ็บป่วยอยู่จงเชื่อมั่นว่าเราทำให้ดีกว่านี้และหายได้เป็นกำลังใจครับ